สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ Random ในหัวข้อทำยังไงให้เขาเสียดายคุณ Random เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้อาจมีแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้พบเจอกับความสมหวังนะคะ การทำนายดวงด้วยไพ่แบบ Random เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงให้เขาเสียดายคุณ ใบแรกเลยขึ้นไพ่ Lover นะคะหนึ่งไม้เท้า Emperor และไพ่ The Star เขาก็น่าจะเสียดายคุณอยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเอื้ออารีนะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามแต่งตัวให้สวยนะคะ แล้วก็อาจจะแฝงความเซ็กซี่เล็กๆไว้ด้วย แล้วก็คุณเองเนี่ยมักจะเหมือนกับมีมนต์สะกดอ่ะ คือ คือมีเสน่ห์ที่ ที่สายตานะคะ เวลาที่คุณมองใครแล้วเนี่ย คนก็มักจะมีความรู้สึกวาบหวิว หรือว่าอาจจะปิ๊งปังคุณได้แต่โดยง่ายนะคะ Wheel of Fortune อ่ะ เขาบอกว่าประสบการณ์ที่คุณและเขาเนี่ยได้เคยคบเคยอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีงามนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ดีๆที่เคยมีในอดีตเนี่ย มันก็จะทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณ เขาเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวมากๆเลย สองถ้วย ความรัก เขาเนี่ยรู้สึกได้ถึงความรักที่คุณมีให้เขานะคะ และก็ยังเรื่องของความสัมพันธ์อันลึกซึ้งด้วย ไม่ว่าจะเป็นสองถ้วยหนึ่งถ้วย และ Temperance นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเสียดายคุณเนี่ย คือเรื่องของความรักที่ลึกซึ้งนั่นเองนะคะ ความรักที่ลึกซึ้งเป็นแบบไหน คุณย่อมรู้อยู่แก่ใจนะคะ ที่แบบว่าทุกครั้งที่คุณและเขาได้เจอกันเนี่ย มักจะมีความรักที่แบบว่า โอ้โห ต้องบอกเลยว่าขออีกได้ไหมนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นความรักของคุณเนี่ย มันเป็นความรักที่ที่ดีงามนะ ที่มีความมั่นคงยืนยาวมาตลอดเลย ถ้าเขาต้องขาดคุณไปหรือเสียคุณไปเนี่ย บอกได้เลยว่าเขาต้องเสียดายอย่างจับจิตจับใจเลยนะคะ เขาจะหาใครที่มาแทนที่คุณไม่ได้อีกแล้วนะคะ สามดาบปัญหาที่มันเกิดขึ้น ตัวเขาเองเนี่ยพ่ายแพ้เพราะความเจ้าชู้ ถ้าเกิดว่าเขา ต้องเลิกกับคุณไป บอกได้เลยว่าเขาจะไม่เจอใครที่เข้ามาแล้วดีได้เท่ากับคุณอีกแล้ว อืม ต่อให้เขาแสวงหาปานใด เขาก็มีวันที่เขาจะได้พบเจอคนที่ดีพร้อมอย่างคุณ คนที่น่ารัก คนที่สวยเซ็กซี่ คนที่มีความมั่นคง เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด วางตัวดีเหมือนอย่างคุณ เขาพลาดที่เขาต้องสูญเสียคุณไป ทุกวันนี้เขารู้สึกได้เลยว่าการสูญเสียคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเขาเลย มันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาพังจากความรัก ความดีงาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยอยู่กับคุณแล้วมีความสุข ตอนนี้ความสุขมันได้ถูกเลือนหายไปจากชีวิตเขา แล้วก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลย ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องจดจำ ทำให้เขารู้สึกเสียดาย เสียดายคุณมากๆ เสียดายที่เขาไม่สามารถที่จะไปต่อกับคุณได้ เพราะว่าเขาจะหาใครที่ดีเท่าคุณไม่ได้อีกแล้ว หาโอกาสที่คุณจะให้กับเขาไม่ได้อีกแล้ว ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่างเปล่า เดียวดาย ไร้หนทาง ไร้จุดหมายในชีวิต ต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเขาเอง เพราะสิ่งที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณไป มันเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกท้อแท้หวั่นไหว แล้วก็เสียดายคุณมากๆ เสียดายความสุขความรักความดีงามที่เคยมีต่อกันมากมาย โอกาสต่างๆที่คุณเคยมอบให้กับเขา ตอนนี้มันมันคงไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าใจเขาได้สลายไปแล้ว แล้วก็เขาก็ไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใคร โดยที่จะได้เจอคนที่ถูกใจเหมือนคุณอีกแล้ว เพราะตัวเขาเองก็เป็นคนที่ช่างเลือกหาคนถูกใจยาก โอกาสสำหรับเขามันได้หมดไปแล้ว ตั้งแต่เขาได้เดินออกไปจากชีวิตคุณ หรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ใจเขาเองก็ล่มสลาย เขารู้สึกว่าเขาคงจะไม่ได้เจอใครที่สวยงาม งดงามทางด้านจิตใจ และความรักที่คุณมีต่อเขาได้อีกแล้ว ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่สะดุดหยุดนิ่ง ปัญหาต่างๆ ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเขาเองอาจจะมีความอ่อนไหวหวั่นไหวอยู่ข้างใน แต่ภายนอกเนี่ยเขาก็จะต้องแสร้งทำเหมือนกับว่าเขาเข้มแข็ง หนึ่งถ้วย ความรักที่สวยงาม สิ่งที่เขาสูญเสียแล้วเขาก็เสียดาย สิ่งที่เขาอยากจะย้อนเวลากลับไปหามัน สองเหรียญ เขาอยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ สองถ้วย สิบเหรียญ ครอบครัว ความสุขในชีวิตที่มันพร่องสลายขาดหายไป สิ่งที่เขาทำทำให้เขาเนี่ยเสียดายคุณมากๆ ก็คือการกระทำของตัวเขาเอง สิ่งที่เขาตัดสินใจผิดพลาดในวันนั้น ทำให้เขาได้รับผลกรรมในวันนี้ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณมากๆ ที่ความสุขของเขาเนี่ยมันแทบไม่หลงเหลืออะไรแล้ว Chariot เพราะความเจ้าชู้ของเขา เพราะความที่เขาไม่รู้จักพอ มันทำให้เขาหัวใจเขาเนี่ยมันได้ตายไปแล้ว เขาไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นความสุขความรักให้มันเกิดขึ้นได้อีก สิบเหรียญ ความเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า หกเหรียญ โอกาสที่มันถูกหมดไป Hierophant เขารู้สึกถึงความเป็นซึมเศร้า ความเหงา การสูญเสีย และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาได้สูญเสียโลกทั้งใบที่เคยมีคุณอยู่กับเขาตลอดเวลา เพราะคุณคือสิ่งที่ดีงามที่สุด เพราะคุณคือผู้หญิงเก่ง สวยเซ็กซี่ และก็ยังเป็นคนที่หาใครมาแทนที่ไม่ได้อีกแล้ว ทำให้เขาสิ้นหวัง เดียวดาย หมดหวัง ท้อแท้ ก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยเปรียบประดุจราชินีที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง มีคนที่อยากจะเดินเข้ามาหาคุณอีกมากมาย ที่คุณอาจจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะเข้ามาในชีวิตทั้งนั้น คุณคือคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตการวางตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาย่อมเสียดายคุณมากๆ ถ้าจะเป็นคนอื่นที่ได้คุณไปครอบครอง หรือการได้มีชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณ ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณมากเลยนะ ที่เขาไม่สามารถที่จะรักษาคุณเอาไว้ได้ ไม่สามารถที่จะถึงธงชัยของความสำเร็จ ไม่สามารถที่จะไปได้ถึงฝันถึงดวงดาว ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนอยู่กับใคร เขาก็จะรู้สึกคิดถึงแต่คุณ แล้วก็เสียดายคุณมากๆ เพราะการวางตัวดีของคุณ แล้วก็การเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย คุณเป็นผู้หญิงที่บอกว่าใครๆก็อยากได้ไปครอบครองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาจึงเสียดายแล้วก็เขาก็รู้แล้วแหละว่าเขาหมดโอกาสที่ดีงามที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กับคุณแล้ว เหมือนกับหัวใจมันได้ล่มสลายไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่เขารู้สึกเสียดายมากๆ เสียใจมากๆ ที่ไม่ได้อยู่ร่วมกัน ไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กันไปนะคะ ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าเขาและคุณ ขอให้ได้พบเจอกับสิ่งที่ดีงาม หากใครเข้ามาฟังแล้ว หากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ